สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่อง Indo Channel นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาตามหาหนูเอื้อยที่เกมเศรษฐีเซิร์ฟไต้หวันนะครับผม ที่เซิร์ฟไต้หวันเนี่ย มันอ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ แต่ผมจะเรียกว่าหนูเอื้อยเหมือนเซิร์ฟไทยแล้วกันไปะเราไปดูความสามารถของหนูเอื้อยกันนะครับผม ความสามารถที่หนึ่งของหนูเอื้อยนะครับ เมื่อก่อสร้างสามอาคารนะ มีโอกาส ห้าสิบ เปอร์จะย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืนนะครับ บวกเพิ่มทีละ สิบ เปอร์เมื่อไม่แสดงผลนะ ส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบห้า เปอร์ล็อกค่าผ่านทางเมืองคูณ แล้วก็สุ่มค่าผ่านทางคูณสอง คูณสี่ คูณแปด ของพื้นที่ของฉันทั้งหมดนะครับ ความสามารถนี้ก็เป็นความสามารถของแปนยานนั่นเองนะครับผม ความสามารถที่สองนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ มีโอกาส ห้าสิบห้า เปอร์เพิ่มค่าผ่านทางทั้งหมดของฉันที่มีนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะย้ายกลับพื้นที่ของตัวเองด้วยนะครับผม แต่ที่เด็ดนะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากที่เราทอยนะครับ ทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้าม หรือทอยไปตกที่เดียวกับฝ่ายตรงข้ามนะครับ มีโอกาสนะครับ แปดสิบ เปอร์จะสาบฝ่ายตรงข้ามให้เป็นหุ่นไล่กานะครับ ถ้านะครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถูกสาปเป็นหุ่นไล่กาแล้วความสามารถต่างๆเนี่ยจะไม่แสดงผลนะ นี่แหละนะครับ ทีเด็ดของหนูเอื้อยนะครับผม วิธีการตามหานะครับ ก็ตามหา พวงมาลัย S นะครับ หนึ่งชิ้น ดอกไม้แดง S หนึ่งชิ้น ปลาทอง S หนึ่งชิ้น สร้อยคอ S หนึ่งชิ้นนะครับ ก็จะสามารถแลกหนูเอื้อยได้นะ แต่ถ้าใครไม่อยากได้หนูเอื้อยก็สามารถแลกวิสาดเกิลได้นะครับ วิสาดเกิลนี่ความสามารถของมันคล้ายกับ ควีนอิซาเบลบ้านเรานะ หรือจะแลกแบ็คลิลิสก็ได้ มาสเตอร์จอห์นวูชิก็ได้นะครับ วิธีหา S นะครับ ก็สะสมเสื้อนะครับ ครบสามชิ้นก็เอามาสุ่มนะครับ เนี่ยก็จะมีโอกาสได้ พวงมาลัย ดอกไม้แดง ปลาทอง สร้อยนะครับ หรืออาจจะได้นะครับ กางเกง A บวกนะครับ กางเกง A บวกเนี่ย ถ้าเราสะสมครบสิบชิ้นนะครับ เราก็จะสามารถเอามาแลกวัตถุดิบแบบเลือก S ได้นะครับผม ปะเราไปสุ่มกันนะครับ อ่า เป็นอีเวนต์แบบสุ่มแพ็คสองร้อยเพชรนะครับผม ไป เปิดเลยนะ โชะก็ไป โอ้ สร้อยนะครับ สร้อย S สองอันเลย กับเสื้อสามตัวนะครับ ปลาทองกับเสื้อนะ ปลาทองกับเสื้อนะครับผม สร้อย โอ้โห สร้อยกับปลาทองนี่ออกโคตรง่ายนะครับ อ่า สร้อยกับเสื้อนะครับ อ่า <laughs> ปลาทองกับเสื้อ ปลาทองกับเสื้อนะครับ โอ้โห สร้อยกับปลาทองนะ มารัวๆเลย อ่ะ เราสุ่มไปประมาณ พันกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองไปแลกก่อนนะ แลกนะครับแลกได้ทั้งหมดอ่าสิบเอ็ดครั้งนะครับไปครั้งที่หนึ่งนะ ปลาทองนะครับปลาทอง ปลาทอง ปลาทองอีกแล้วเอาปลาไม่เลี้ยงกันไหมเนี่ย เอ้ยดอกไม้แดงเฮ้ยเอาลุยเอาลุย ถ้านะครับถ้าได้พวงมาลัยนี่คือปิดเลยนะสร้อยนะครับ ปลาทอง สร้อยนะครับไอ ไอกางเกงแดงอ่ะ ไอบวกอ่ะก็ออกยากอยู่นะ สร้อยนะครับ ปลานะครับความหวังของเราอยู่ที่พวงมาลัยนะถ้าได้พวงมาลัยคือปิดอ่ะกางเกงแดงนะครับกางเกงแดง A บวกนะครับนี่ก็ขาดพวงมาลัยนะครับผมคงจะเอานี่แหละหนูเอื้อยนี่แหละนะ ไปสุ่มต่อนะครับ ถ้าไม่ได้พวงมาลัยเลยขอกางเกงนะครับกางเกง A บวกอ่ะอีกเก้าตัว ก็จะเอาไปแลกวัตถุดิบ อ่า S ได้เนาะ โอ้โห คือปลาทองกับกับสร้อยเนี่ยออกโคตรง่ายนะ อือหือ โอ้โห <laughs> ยากกันนะอีเวนต์บ้านเขาเนี่ย โอ้โห อ่ะเบรกก่อนนะครับเดี๋ยวเราไป ไปสุ่มก่อน เผื่อไม่ได้พวงมาลัยเลย อีกเท่าไหร่เนี่ยสิบสองครั้งนะครับสิบสองครั้ง มาสร้อยนะครับสร้อย พวงมาลัยลูก พวงมาลัย พวงมาลัยอ้าวกางเกงแดงอ่ากางเกงแดงก็ขาดอีกแปดนะครับ สร้อยนะครับอือหือ สร้อย ขอ พวงหลีดนะลูกเอ้ยไม่ใช่พวงมาลัยแหม อือหือสร้อย กางเกงแดงก็ได้ปลาทอง ถ้าไม่ได้ไอ้พวงมาลัยขอกางเกงแดงก็ได้นะโอ้โห เออ ไม่สร้อยก็ปลาทองเนี่ยออกโคตรดีเลย สร้อยอีกแล้ว เอ้ยสร้อยอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวกางเกงแดงขาดอีกแปดนะครับไป ต่อ ปิดไหมเนาะ เพชรเกือบหมื่นเจ็ดของเราเนี่ย โอ้ พวงมาลัยลูกโอ้โหสร้อย คือสร้อยกับปลาเนี่ยไม่ต้องมากันแล้วไม่ต้องมาก็ได้นะ ขอเป็นเสื้ออย่างเดียวก็ได้เดี๋ยวเอาไปลุ้นนะ เออ ก็ก็ก็ดีอยู่ <laughs> โอ้โห อืมโอเคอยู่โอเคอยู่เสื้อมาเยอะ เออเสื้อมาเยอะหรือไม่ก็พวงพวงหลีดมาเลยเอ้ยเบรกก่อน มา แลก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  ปลานะครับ พวงมาลัยนะลูก พวงมาลัยโอ้ยสอย กางเกงแดงออกยากเลยนะโอ้โห จะปิดไหมเนาะหมื่นเจ็ดชั้นเนี่ย สอย สอย เออกางเกงแดงขาดอีกเจ็ด เออขาดอีกหก แดงเกงแดงก็ดีใจเนี่ยเออขาดอีกห้าเออมันต้องอย่างนี้ดิ สอยหรือไม่ก็ พวงมาลัยไปเลย เออ เอ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไป สุ่มต่อนะครับสุ่มต่อ มาหรือไม่ก็เป็นตัวมาเลยก็ได้โอ้เออเสื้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 อ เสื้อเออ เสื้ออ๋อ คือเพชร เพชรที่เซิร์ฟเนี่ยหาโคตรยากนะผมสะสมมาตั้ง ตั้ง ตั้งหลายเดือนนะตั้งน่าจะสามสี่เดือนน่ะโอ้ได้ดอกไม้แดงมาด้วย อ๋ออ๋อ เฮ้ยอย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ยมันมีโอกาสได้หลายตัวเลยนะเนี่ยถ้าถ้าเราเปิดได้เนี่ย ถ้าเราเปิดได้พวงมาลัยอ่ะ เราก็ สะสมกางเกงแดงอาจจะได้ทั้งสองตัวเลยนะ ใช่ไหม มา เกงแดงอ่ะ เกงแดงก็ได้อีกห้าอันหรือไม่ก็ พวงหลีดมาเลยโอ้โห เอ้ยซอยอีกแล้ว ซอยอีกแล้วโอ้ย พวงหลีดลูกโอ้ยพวงหลีดไม่มาว่ะ อืม เอ้ยโอ้โหโคตรยากเลยอ่ะไอ้ พวงมาลัยอ่ะ กางเกงแดงก็ได้โอ้กางเกงแดงไม่มาเลยว่ะ อืมดูเลยปลานี่ <laughs> มาเต็มสระ เอ้ยโอ้โหไม่ได้อะไรเลย <laughs> ยากจริงเนี่ยเออไอชิ้นเนี้ย ไปสุ่มต่อนะครับ โอ้โห ขอเป็นเสื้อทั้งหมดเลยก็ได้จะเอาไปลุ้นตรงนู้นเอา ถ้ามันจะยากขนาดนี้ โอ้โห ปลาสองตัวสร้อยหนึ่งอันเสื้อหนึ่งตัว เออ อือหื ไป <laughs> เดี๋ยวเราไปเปิดเรื่อยๆแล้วกัน มาแลกก่อนนะครับแลกก่อนปลานะครับปลาเผื่อมันเปิดได้เราก็จะได้ประหยัดเพชรไง โอ้โห กางเกงแดงก็ได้โอ้ย แม่ ออกแต่นี่นะสร้อยกับปลาอย่างอย่างง่ายเลยสร้อยกับปลาเนี่ย ไปต่อ ต้องปิดดิวะมาขนาดนี้แหละเนาะ โอ้โหเปิดได้กางเกงแดงก็ได้เนี่ยกางเกงแดงมา <laughs> ห้าตัวเลยได้ไหมเนี่ย โอ้โห เออ เอออย่างนี้แหละที่เราต้องการ เออ เสื้อเสื้อเสื้อ โอ้โห <laughs> แม่ มาสลับกันเลย อ้าวไปเปิดนะครับไปเปิด มากี่ครั้งไม่รู้เนี่ยสิบสามครั้งมั้ง ซอยนะครับ ปลา กางเกงแดงอ่ะ หรือไม่ก็ พวงหลีดมาเลย เออ เออ อะไรวะเนี่ย โอ้โหดูออกแต่ปลานะครับไม่ปลาก็สร้อย ออกโคตรดีอ่ะเนี่ย เห็นไหมปลาก็สร้อยเนี่ย เออ ตัวที่หกใช่ไหมขายสี่นะครับกางเกงแดงขายสี่ กางเกงแดงขายสี่ หรือไม่ก็ เออ เหลือขาด ขาดอีกสามขาดอีกสามเหลือสามละเหลือสามละ มีโอกาสปิดได้อยู่นะ เอ้ยบัตรทองอีกทีนึงอีกทีนึง ซอย เหลือเพชรเท่าไหร่เนี่ยหกพันนะครับน่าจะโดนไปประมาณหมื่นหนึ่งแล้วตอนเนี้ย แต่ว่ามันมีโอกาสมีโอกาสปิดอยู่นะครับกางเกงแดงอีกสามชิ้น หรือไม่ก็เปิดได้พวงมาลัยเลย โอ้ยากนะ โคตรยากอะอีเวนท์ที่เซิร์ฟไต้หวันเนี่ย ที่เนี่ย <laughs> มีแต่คนรวยเล่นน่ะ จะทำไอ้การ์ดที่ถูกปลุกหรือจี้ที่ถูกปลุกเนี่ยต้องเติมอ่ะ อือ เออ มาโอ้ไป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  ไปสุ่มต่อ อีกเท่าไหร่วะเนี่ย อีกสามครั้งเอ้ยสิบสามครั้งแม่ สิบสามครั้งเนี่ยขอกางเกงแดงสามตัวได้ไหม เออปลาทองไม่เอาพอแล้วปลาทองเนี่ย อุดซอย เอื้อสร้อย เกงแดงลูกเกงแดงโอ้ยหรือไม่ก็พวงหลีดมาเลย โอ้โหสร้อย ปลา ออกแค่เนี้ยสร้อยปลาสร้อยปลาเนี่ย โอ้โหสร้อยอีกแล้ว สร้อยอีกแล้ว เออแปดแล้วเว้ย แปดแล้วกางเกง อีกสองตัว เออ สร้อยนะครับสร้อยไปดูกัน ใช่ไหมกางเกงแดงกางเกงแดงขาดอีกสองตัวนะครับ ไป ถ้าได้กางเกงแดงอีกสองตัวปิดแน่ๆเดี๋ยวเราไปเลือกพวงมาลัยเอา อ่า เสื้อเยอะลูกเสื้อเยอะ จะไปลุ้นกางเกงแดงละ โอ้โห โอ้ย เนี่ยสร้อยกับปลาออกโคตรดีอ่ะ ติดทุกดอกอ่ะ เอ้ยไม่มีอะไรอื่นกันแหละ เออไปเราไปลุ้นเราไปลุ้นเกงแดงละ ปิดเถอะ ปิดเถอะ จะได้เหลือเพชรไปทำทุนมั่งอ่าปลาทองไม่มีอะไรหรอก ปลาทองอีกแล้วของเกงแดงอีกสองอัน เกงแดงมา เกงแดงโอ้เกงแดงไม่มานะครับ เกงแดงโอ้ยปลามารัวๆเลย สร้อยนะครับถ้าไม่สร้อยก็ปลาถ้าไม่สร้อยก็ปลาสลับอยู่สลับกันไปอย่างเงี้ยอ่ะปลานะครับรอบนี้ก็สร้อยอ่ะ นั่น รอบนี้ก็ปลามา เอาสร้อยเว้ย โอ้อะไรวะเนี่ย เกงแดงลูกโอ้ยหรือไม่ก็ พวงหลีดพวงหลีดเลยก็ได้โอ้โห ไม่ติดนะครับไม่ติด ตายแล้ว เหลือเหลืออีกกี่ครั้งเนี่ยเหลืออีก สิบครั้งเหรอ โอ้สิบครั้งเนี่ย ต้องให้ได้กางเกงแดงสองตัวนะหรือไม่ก็ต้องเปิดได้พวงมาลัยอ่ะไม่งั้นไม่ปิดเลยเนี่ย อือหือ โอ้โห เสื้อนะครับเสื้อ โอ้โห โอ้โคตรดีเลยไอ้สร้อยกับปลาเนี่ย หมดแล้วมั้ง อ่ะหมดแล้วไป โค้งสุดท้ายแล้ว อีกสิบสามครั้งนะครับของกางเกงแดงแค่สองตัวเท่านั้นน่ะสิบสามครั้งเนี่ย ได้ไหมกางเกงแดงอ่ะ สร้อยนะครับสร้อย สร้อยอีกแล้วโอ้ยอย่างวันนี้ เกงแดงลูก อึ๊บสร้อยอีกแล้ว เกงแดง สร้อยอีกแล้ว สร้อยอีกแล้ว ป่า <laughs> ปลาทองเฮ้ยเดี๋ยวนะของเกงแดงสองตัว ปลาทองแล้ว ปลาทองโอ้ยตายตายตายอย่างนี้ไม่ปิดแล้วล่ะ เกงแดงลูกเกงแดงไม่มาไอ้นี่ก็ไม่ออกเลยวงมาลัยอะ ป <coughs> ลาทองอีกแล้ว เฮ้ย อีกสองครั้งสุดท้ายนะ เกงแดงลูก สร้อยโอ้หมดความหวังแล้ว หมดแล้วตายตายตายเพชรเราเก็บมา สี่เดือนห้าเดือนนะครับอีเวนต์นี้เอาไปหมดเลยโอ้ ตาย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  ไม่ปิดนะครับไม่ปิดนะดูเด้อสร้อยนี่ร้อยยี่สิบสองชิ้นอ่าปลาทองนี่แปดสิบหกชิ้นน่ะ ส่วนกางเกงแดงนะครับอ่าแปดชิ้นและขาดอีกสองชิ้นก็จะแลกวัตถุดิบแบบเลือกได้อ่ะ อ่ะอีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้แหละถ้าใครเล่นเซิร์ฟไต้หวันนะครับก็ขอให้โชคดีกับอีเวนต์นี้นะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย